สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์ของรถ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับ ประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนครับ ก็ อากาศถึงประมาณ สี่สิบ องศานะครับ บางครั้งรถบรรทุกของเราอาจจะเกิดปัญหาแอร์ไม่เย็นขึ้นมาได้ อาจจะต้องมีการเติมสารทำความเย็นนะครับ ทีนี้เฮียฮงแนะนำด้วยรุ่นนี้นะครับ จะใช้น้ำยาแอร์เบอร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ นี่ครับ นี่ฮะเฮียฮงแนะนำก่อนนะครับ เผื่อท่านไหนเอ่อไประบบแอร์มีปัญหากลางทางหรือแอร์ไม่เย็นนะครับ เวลาเติมนะครับ ให้แจ้งช่างด้วยว่ารุ่นนี้จะเป็นน้ำยาแอร์เบอร์ หนึ่งสาม สี่ เอ เท่านั้น เบอร์อื่นเติมไม่ได้นะครับ เบอร์อื่นเติมแล้ว มีปัญหาในระบบแอร์แน่นอนนะครับ และน้ำยาแอร์ต้องได้มาตรฐาน น้ำยาแอร์ของศูนย์ ISUZU เราเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือจะไม่ติดไฟ เพราะอะไรไม่ติดไฟครับ ระบบแอร์อยู่ด้านหน้า เกิดเวลาเกิดอุบัติเหตุ หรือมีการเฉี่ยวชนปุ๊บท่อแอร์รั่ว น้ำยาแอร์ของแท้เราจะไม่มีการติดไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำยาแอร์ของปลอมด้านนอก จะเกิดไฟไหม้ได้นะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาด้วยอาการที่แอร์ไม่เย็นเฮียฮงได้ทำการแว็กน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเชิญครับ อันนี้แว็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ให้ดูเกณฑ์นิดนึงนะครับ ให้ดูเกณฑ์นิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้เราทำการแว็กระบบเรียบร้อยนะครับ เรากำลังจะเติมน้ำยา หนึ่งสาม สี่ เอ เข้าไปในระบบ อย่างที่เฮียฮงแนะนำนะครับ ถ้า ไม่ถึงขนาดฉุกเฉินจนเกินไป แนะนำให้มาที่เฮียฮงดีกว่าเฮียฮงมีบริการระบบแอร์แบบครบวงจรให้ลูกค้าทุกท่านเลย ช่างก็จะต่อสายเข้าไปที่ถังน้ำยานะครับ ทุกครั้งที่เราทำงานเราต้องมีเกจ นะครับ เกจตัวนี้สำคัญครับ การทำงานตัวนี้เราต้องต้องมีเกจวัดแรงดัน เพื่อดูแรงดันนะครับ เพื่อแรงดันมัน high pressure ขึ้นมาหรือมัน low pressure ขึ้นมาเนี่ย เราจะได้รู้และระวังนะครับ การทำงานโดยไม่มีเกจในเฮียฮงไม่แนะนำแต่ถ้ามาที่เฮียฮงเนี่ยจะมีเกจวัดทุกตัวนะครับ โอเคอ่ะช่างเติมน้ำยาได้เลยครับ ครับ อ่า เห็นไหมฮะ พอปล่อยน้ำยาปุ๊บเข้าแล้ว
ดูยังไงครับ
เกจวัดจะขึ้นไปแล้วครับ เมื่อกี้เกจวัดจะตก เห็นไหมฮะ นี่เราปล่อยปุ๊บแรงดันเข้าไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำยาอยู่ในระบบเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวช่างก็จะทำการติดเครื่องวัดความเย็นอีกทีนะครับ ยังไงตรงนี้ก็ให้เป็นวิธีการของช่างต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ถอยออกมานิดนึงครับ อ่า อ่า ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้น้ำยาแอร์เข้าไปในระบบ นะครับ เปิดแอร์ยังครับช่าง โอเค อันเชิญด้านนี้เลยครับ โอ้โห พอเติมน้ำยาเข้าไปแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเห็นไหมครับต้องหลีตาเลยครับเพราะเย็นมากเลย นะครับ เนี่ยฮะเย็นมากเลยครับ เนี่ยฮะวิธีการเติมน้ำยาแอร์ ไม่ยากเลยนะครับแค่มีเครื่องมือที่ทันสมัย นะครับมีน้ำยาดีๆยังไงเฮียฮงแนะนำ เข้าศูนย์ที่เฮียฮงได้เลยนะครับถ้าจะเติมน้ำยาแอร์ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ครับติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการเติมน้ำยาแอร์ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียฮงด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ